ดีวันเสาร์นะครับมาวันนี้จะพามาประกอบคอมนะครับผม ซี พี ยู เป็น Intel นะฮะ ไอ ห้า ครับผม เอส เอส ดี เป็น S S Passer นะครับผม หนึ่งห้าหนึ่งสอง ครับ แรม หนึ่งร้อยยี่สิบหกกิกนะฮะ ตัวแรมครับผมนะเคสใช้เป็น G-View นะครับผม มา มาเริ่มกันเลยครับ มาครับอันดับแรกมาใส่ ซี พี ยู ก่อนครับ ซี พี ยู ตัวนี้อย่าเพิ่งดึงฝาดำๆนี้ออกนะครับผม ฝาดำๆนี้ เอาไว้ดึงออกทีหลังนะครับผม เปิดด้านนี้นะครับผม ไม่งั้นถ้าไม่เอาฝาดำๆใส่เนี้ย ไอ้ขา ซี พี ยู มันจะมันจะเบี้ยวนะครับ ทำให้เปิดไม่ติดได้นะครับผม นี่ครับ ใส่ให้มันตรง mark มันนะครับ มันจะมี mark ของมันอยู่ ตรงนี้ฮะ mark ลูกศร mark นะครับ ใส่ให้ตรงนะครับ ปิดเข้าไปเลยครับผม กดลงไปได้เลยครับผม กดเข้าไปหน่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ดึงออกมาได้เลยครับผมเนี่ยจะมี mark ของมันอยู่นะครับ ลองดูชัดๆนะครับผม เนี่ย mark ตรงนี้จะมีลูกศร mark ให้ตรงกับ ซี พี ยู นะครับผม เสร็จแล้วก็ใส่ sink เข้าไปครับผม ใส่ sink เข้าไปเลยนะครับผม กล้องอาจจะยิงอย่างนิดนึงนะครับ ใส่ sink เข้าไปเลยครับผม ปรับกล้องให้เราเมื่อกี้ sink ตัวนี้จะเป็นขาล็อกนะ ไม่มีน็อตครับผม กดลงไปได้เลยครับ กดลงไปได้เลยครับผม สามารถกดลงไปได้เลยครับ ใส่ให้ตรงล็อกแล้วกดลงไป จะเป็นล็อก สายก็จะตามมานี้นะครับ ปึ๊บ ใส่แรมเข้าไปครับผม ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ประกอบบอร์ดนะครับผม ทีนี้มาเอา ซี พี ยู วางได้เลยครับผมวางลง ซี พี ยู เออ เจ้าบอร์ดไปวางลงเคสได้เลยครับผม เนี่ยครับ สามารถวางลงไปได้เลยนะครับ สายค่อยจับอีกทีนึง เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนเสร็จนะครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม เป็นไงครับ ดูมุมไกลๆพอใช้ได้ไหมครับฝีมือ สายก็จะเก็บอยู่ประมาณนี้นะครับผม สายก็จะเก็บอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้ข้างหลังครับผม ครับผม นี่ด้านหน้านะครับเป็น G-View นะครับ เป็นคิดแบนนะครับผมสามารถสั่งได้นะครับใครจะสั่งรับประกอบคอมให้ด้วยครับผม ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ